เอาละฮะสวัสดีฮะผู้เล่น Rider World ทุกคนนะครับก็จริงๆ วันนี้กลับมากันอีกแล้วนะครับกับคอนเทนต์ของ Rider World ซึ่งจริงๆ แล้วผมก็ไม่ค่อยได้ทำมากเท่าไหร่เพราะว่าไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนะครับแต่ว่าวันนี้วันที่ เก้า พฤษภานะครับก็ทางพีได้ทำการอัปเดตคอนเทนต์มาใหม่นะครับซึ่งเป็นคอนเทนต์ของ โอส นะครับผมอัปเดตสุดท้ายกับอัปเดตแรกของ เดโอ นะครับซึ่ง คอนเทนต์ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือการรีวิวเกียร์นะครับผมเกียร์ใหม่ของตัว โอส นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะฮะเกียร์ใหม่เนี่ยจะมี สอง อันก็คือ Terror Head นะครับผมซึ่งเป็นเกียร์ของ Pluto Terra ระดับ Exotic นะครับกับเกียร์ใหม่อีกอันหนึ่งซึ่งมีชื่อว่า Oz Head นะครับผมซึ่งเป็นเอาง่ายก็คือเหมือนเป็นเกียร์สามัญของตัว Oz นะครับว่าใส่อันนี้แล้วจะดีนะครับอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งแน่นอนในคลิปนี้นะครับผมจะมา วิเคราะห์พูดถึง Oz Head เป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าอีกคลิปหนึ่งเนี่ยผมจะทำคลิปแยกเกี่ยวกับตัวละครอย่าง Pluto Terra กับเกียร์ใหม่นะครับซึ่งในคลิปนี้ผมจะไม่พูดถึงอันนี้กันนะครับแล้วทีนี้นะครับอ่ะผมจะมาพูดถึงตัวอย่าง Oz Head นะครับผมซึ่ง สามารถ craft ได้ที่ เอ็น พี ซี craft ทั่วไปนะครับผมสูงผมจะไม่เจาะลึกมากว่าฟาร์มตรงไหนหายังไงเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ยากมากขนาดนั้นนะครับก็ไปเช็คกันดูที่จิมได้นะครับแต่วันนี้นะครับผมอย่างที่ทุกคนรู้ก็ดีว่าตัวละครอย่างซาโกโซนะครับเป็นตัวละครหนึ่งที่ พูดได้เลยว่าเป็นตัวที่ละครที่เป็น meta มาอย่างยาวนานนะครับใน เกม Rider World นี่แหละนะครับแต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ๆแล้วนะครับตัวซาโกโซเป็นตัวที่ทำง่ายนะครับแต่ว่าจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งเลยคือตัวละครนี้ไม่สามารถดูดเลือดได้นะครับแต่แล้วก็ ถ้าเราอยากเอาแรงจริงๆนะครับใน patch ก่อนหน้านี้นะครับ เกียร์ที่ซาโกโซจำเป็นต้องใช้จะต้องเป็นเกียร์อย่าง Heroine Blessing นะครับเพราะว่า Heroine Blessing เนี่ยสามารถทำให้นะครับผม เมื่อเราเก็บ stack ครบเนี่ยเมื่อมัน cooldown ผมเมื่อเราโจมตีธรรมดาหนึ่งห้าที่นะครับเราสามารถติดสถานะ burst ครับผมแล้วก็ทำ damage skill แรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งไอตอนที่มันเป็นสถานะ burst เนี่ยนะครับ damage ของ skill ท่า V ซึ่งเป็นท่าที่แรงมากๆในเกมนะครับเอ่อจะแรงมากขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำให้ทุกคนนะครับผมซาโกโซที่มี Heroine Blessing เนี่ยเป็น เป็นตัวที่สามารถแบกคอนเทนต์ทุกอย่างในเกมได้เลยนะครับในปัจจุบันนะครับอ่ะแต่ก่อนสินะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันก็จะมีครับผมของใหม่อย่าง Oz Head เข้ามาซึ่ง Oz Head นะครับ stat จะอยู่ว่า stat จะอยู่ที่ว่า บวก Melee Damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผมและนอกจากนี้ครับผมเมื่อเราสวมใส่ไอเกียร์นี้นะครับผมควบคู่กับเอ่อ Empower Oz Belt นะครับผมจะทำให้ท่า V หรือว่าท่า Ultimate ของเราแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าไงหมายความว่าท่า V ของเราจะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ และแน่นอนครับผม ของอย่าง เอ่อ Empower Oz Belt นะครับซึ่งเป็นของที่มันต้องใส่คู่กันเนี่ยนะครับเพื่อ เอ่อใช้งาน Passive ได้คุ้มค่าที่สุดนะครับก็คืออันนี้นั่นเองซึ่ง Passive ของตัวของของนี้ก็คือ Melee Damage บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะบวก Final Skill นะครับผมหรือว่า skill สุดท้ายเนี่ยนะครับ อ่ะก็คือท่า V นั่นเองครับบวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะมี Passive นะครับเมื่อบอกว่าอ่ามีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมในการทำอ่า Ultimate Damage แล้วก็จะฟื้นฟู Stamina นะครับซึ่งจุดๆเนี่ยเป็นจุดที่ดีมากนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าจุดอ่อนเดียวนะครับของซาโกโซเมื่อ patch ที่แล้วก่อนที่เราจะเล่น combo นี้กันนะครับ มันจะใช้เป็นของอย่างทาจาดอเบลนะครับแล้วก็เป็นของอย่าง Heroine Blessing นะครับซึ่งสอง combo นี้แรงมากๆมากๆเลยนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือทาจาดอเบลนะครับมันจะทำให้ตัวอย่างซาโกโซไม่สามารถ regen stamina จากการใช้ skill ได้นั่นหมายความว่าทุกครั้งนะครับที่คุณอยากได้ mana คุณจำเป็นที่จะต้องโจมตีธรรมดาไปเรื่อยๆเท่านั้นนะครับจุดๆนี้เป็นจุดที่ทำให้ซาโกโซนะครับรี mana ได้ยากวิธีการเล่นเหมือนเดิมครับผมก็คือตี เอ็ม หนึ่ง ไปเรื่อยแล้วก็ใช้ท่า V นะครับ ทีนี้นะครับผมจะมาบอกว่าทำไมนะครับผมเกียร์ใหม่อย่างหัวโอสเนี่ยสีส้มนะครับผมเป็นจุดที่จะเปลี่ยน อ่าพลิกประวัติของตัวซาโกโซไปเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว combo นะครับผมโอสเฮดกับ Empower Belt มีศักยภาพดีมากกว่า Tajador Belt กับ Heroine Blessing แน่นอนหมายความว่าอย่างไงนะครับตัวอย่าง Heroine Blessing นะครับผมเราเนี่ยจะสามารถนะครับมันจะ cooldown แปดวินาทีถูกไหมครับแล้วก็ เอ่อเราสามารถนะครับผมเอ่อ วนนะครับผม rotation skill โดยการใช้ท่า V ได้ประมาณสองครั้งนะครับผมเราสามารถใช้ท่าได้ประมาณสองครั้งตัวอย่างเช่นถ้าผมทำอย่างนี้นะครับ ถ้าเราลองวัด damage ดูนะครับตีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเราจะติด passive จากนั้นผมกดใช้ท่านี้นะครับ นะครับ damage จะอยู่ที่ประมาณเอ่อหนึ่งแสน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นนะครับผมจะตีไปว่าหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแต่ถ้าเราใช้ท่าธรรมดานะครับ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับผมถ้าเรารวมกันนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น damage นะครับ สองแสนสี่หมื่น damage เนี่ยผมจะให้ทุกคนนะครับ mark เอาไว้ซึ่งผมจะพิมพ์ในช่องแชทไว้ว่าอ่ะ combo นี้ rotation นี้ครับ สองแสนสี่หมื่น damage นะครับซึ่งโดยการปกติเวลาเราเล่นนะครับเราจะใช้อย่างนี้นะครับ อ่ะเราจะตีอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วเราก็ใช้ท่าแป๊บนึงนะครับ เอ๊ะ แปลกๆนะครับแต่ว่าน่าจะมีปัญหานะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งโดยการที่เราจะใช้ combo เนี่ยนะครับเราจะวนไปเรื่อยๆโดยการตีนะครับผมตีห้าทีจากนั้นก็ติดสถานะ burst แล้วก็ใช้ท่า V ต่อนะครับพอเราใช้ท่า V ต่อปั๊บ นะครับเราก็จะตีไปเรื่อยๆใช้ท่า V วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่า ทุกๆสองครั้งนะครับที่เราทำ damage ท่า V เนี่ยทุกๆสองครั้งนะครับ มันจะทำ damage ไปทั้งหมดประมาณ สองแสนสี่หมื่น damage นะครับเพราะว่าครั้งแรกที่เราทำเนี่ยมันจะไม่ติด burst และพอเราใช้อีกครั้งมันจะ cooldown ของท่า Heroine Blessing พอดีนะครับเผื่อหลายๆคนอาจจะบอกว่านึกไม่ออกนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าใช้ครั้งแรกมันจะติดนะครับผมแล้วก็ตีต่อนะครับ ประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้ แล้วครั้งต่อมามันจะไม่ติดนะครับ ซึ่ง damage จริงๆ มันจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น แต่ว่าผมตีธรรมดาไปด้วยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะฮะ เท่ากับว่า สอง ครั้งวน rotation damage อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น แต่ว่านะครับผม การมาของหัวโอสนะครับ มันจะเปลี่ยนนะผม meta ทุกอย่างไปเลยนะฮะ ทีนี้มาดูกันตรงนี้นะครับ หัวโอสนะครับผม ผมบวก สิบ นะครับผม เท่ากับ Heroine Blessing แต่ว่า Tajador Belt ของผมเองก็บวก สิบ เหมือนกันนะครับ แต่ว่า Empower Belt ของผมบวกแค่ หก นะครับ อ่ะ ผมจะบวกแค่ หกนะต่างกันประมาณ สี่ เลเวลนะครับ แต่มาดูกันจุดนี้นะครับ ผมจะทำการตีธรรมดาไปก่อนเพื่อฟื้นฟู mana นะครับ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดข้อดีของ Empower Belt นะครับ โดยการที่สามารถรี mana ได้ค่อนข้างที่จะแจ่มว้าวนะครับ ต่อมาเลยก็คือถ้าเรากดท่า V ครับผม damage จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น damage นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น damage และแน่นอนเราสามารถกดได้อีกครั้งนะครับ ประมาณนี้อยู่ที่ประมาณ อ่ะผมถ้าถ้าผมตีกลมๆนะครับ คูณสองเนี่ย damage มันจะอยู่ที่ประมาณ นี่ครับ คูณกลมๆนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนสามหมื่นหกพัน damage ซึ่งนะครับ damage มันห่างจากของ Heroine Blessing อยู่แค่ สี่พัน หน่วยเองนะครับ หมายความว่ายังไง สี่พัน หน่วย แต่ว่าผมตีบวกเกียร์น้อยกว่านะครับ หัวโอ๊ตบวก สิบ เท่ากับ Heroine Blessing แต่เข็มขัดทาจาดอบวก สิบ แต่ Empower Belt ของผมบวกแค่ หก นั่นหมายความว่านะครับ ถ้าเราตีบวกเท่ากันนะครับผมศักยภาพเราวัดตรงๆเท่ากัน บวก ศูนย์ กับบวก ศูนย์ บวก สิบ กับบวก สิบ นะครับ อ่ะ Empower Belt นะครับผม มีศักยภาพมากกว่าแน่นอน นั่นหมายความว่า combo Oath Head กับ Empower Belt แรงกว่า Tajador Belt บวกกับ Heroine Blessing นะครับ อ่านอกจากนี้นะครับผมข้อดีของ combo นี้ที่มันดีกว่า Heroine Blessing นะครับผมมันดีกว่ายังไง อย่างแรกเลยคือทุกครั้งที่คุณนะครับผมทำการติดสถานะ Burst เนี่ย ถ้าคุณใช้ฉายาอย่างแกนไทม์ใช่ไหมครับ คุณอาจจะทำการเลี้ยง stack ไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ว่ามันอาจจะเจอเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือเมื่อตอนที่คุณติดสถานะ burst บอสนะครับผมใน dungeon กับใช้ท่าบล็อกของคุณ นั่นหมายความว่าคุณนะไม่สามารถทำ damage ใส่บอสได้ คุณจะเสีย stat ไปฟรีๆนะครับ เสียสถานะ burst ไปฟรีๆทำให้ ดี พี เอส ของคุณขาดหายไป แต่ว่านะครับถ้าคุณใช้ combo Oath Head กับ Empower Belt คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเลี้ยง stack นะครับ คุณมีโอกาสพร้อมเมื่อไหร่คุณกดท่า V นะครับ damage เด้งมา หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ คุณตีธรรมดา ตีไปเรื่อยๆนะครับ ตีไป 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 กดไปนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น damage นอกจากนี้ stamina ของคุณ คุณแทบจะไม่จำเป็นที่จะต้อง auto attack เพื่อดูด mana อีกต่อไป เพราะว่า Empower Belt นะครับ จะทำการดูด stamina ให้คุณ หรือว่าฟื้นฟู stamina ให้คุณได้เลยนะครับ โดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเดินเข้าไปตีนะครับ ทีนี้คุณคงอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ คือตอนเนี้ย damage ของผมมันห่างกัน สี่พัน ถ้าผมตีบวกถึงบวกสิบ มันจะเป็นยังไงนะครับ ผมผมยังทำในคลิปนี้ไม่ได้นะครับ แต่ผมมั่นใจว่าตอนเนี้ยผมบวกหกถูกไหมครับ damage ห่างกันแค่ สี่พัน แน่นอนถ้าผมตีขึ้นบวกเจ็ดเนี่ย damage ยังไงก็ต้องแรงกว่า เอ่อ Heroine Blessing กับ Tajador Belt บวกสิบนะครับ ขนาด Tajador Belt เนี่ยมันจะมี passive ในการทำ damage over time เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่ายังไงก็ ผมคิดว่ายังไงก็แรงน้อยกว่า Empower Belt กับหัวโอ๊ตนะครับ อ่ะทีนี้นะครับผมจะเอาไปโซโล่นะครับผม Boss Rush ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่อ่าอยากจะทำตัวอย่างโอสซาโกโซมาแบก แต่ว่าไม่ได้มีของอีเวนต์มานะครับผมมีแค่ ที ที วี นะครับ เราจะใช้อะไรแทน ที ที วี ได้แน่นอนนะครับผมยังไงก็แนะนำไปที่หัวโอสและหัวโอสกับเข็มขัด Empower Belt ทำง่ายมากๆนะครับ อ่านะครับผมอยู่ที่ยิมนะครับผมตัว เอ็น พี ซี ที่ใช้ในการ craft ปกติเลยนะครับ ยังไงก็อ่ะเดี๋ยวทีนี้ผมจะมาโซโล่ให้ดูนะครับว่ามันใช้เวลานานเท่าไหร่นะผมในการโซโล่ ซึ่ง อย่างน้อยก็ลอง บวกลบไปสักประมาณ สอง นาทีนะครับ เพราะว่าอ่ะผมตีบวกเข็มขัดไปนะครับ เป็นบวกอ่ะตีบวกหัวไปเป็นบวกสิบถ้าผู้เล่นทั่วไปก็อาจจะตีไปประมาณตีบวกห้านะครับ ก็โอเคนะครับทีนี้มาดูคอมมาดูคอนเทนต์กันดีกว่าว่า ถ้าผมใส่ full gear ใส่อ่าอ่ะ full gear แล้วก็ใส่ฉายานะครับ จะเป็นยังไงนะครับ รอสักครู่นะครับ อ่ะแน่นอนนะครับ ผมจะเลือกเป็นตัวอย่าง Smart อ่า Boss Rush นะครับ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายหน่อย เราจะไม่จำเป็นที่จะต้องสลับตัวนะครับ มา โอเคนะครับ ตัวละครแรกนะครับ อ่ะ มานะครับ แล้วก็ทำการตีปกตินะครับ กดท่า V นะครับ damage เข้าไปแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ แล้วก็ตีตีตีไปนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ผมก็ซัดไปเรื่อยๆครับ กดสองทีนะครับเพราะเหลือครึ่งหลอด เราสามารถตีธรรมดาก็ได้ หรือว่าไม่จำเป็นต้องตีนะครับ สามารถ นี่นะฮะ สามารถเดินหนีธรรมดาได้นะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเดินเข้าไปตี เพื่อดูดมาลายต่อไปนะครับ อ่ะ มาสี่ทีบอสตายนะครับ แล้วเราก็มาเจอกับ อ่าอีลาสเตอร์ต่อนะครับ ก็ตีต่อนะครับ mana ก็เต็มหลอดนะครับ แล้วก็ทำการตีตีตีไปนะครับ อ่าสำหรับใครที่ ไม่อยากโดน damage ก็ วิ่งหลบเอาได้นะครับ อ่า ใช้ฉายาเป็นแกนทานก็ได้ หรือว่าจะเป็นตัวอย่างคิมสันก็ได้นะครับ มา ไปกันต่อนะครับ นี่นะฮะ บอสเหลือเลือดแค่แสนเดียวนะครับ จังหวะนี้เราก็ต้องวิ่งหลบวงนิดนึงนะครับ พอวงหายหมดแล้วก็กด skill นะครับ ตีไป แล้วก็ตีตีตีไปครับ damage นะครับผมรอบนึงจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น damage นะครับ อ่า ถ้าเราทำใส่บอสตรงๆก็ อ่าประมาณ แปดเก้า ทีก็น่าจะตายแล้วนะครับ แล้วแต่บอสด้วย อ่า อย่างบอสตัวนี้ฮะเวลามาใช้ท่าเนี่ย มันก็อาจจะ ลดมันจะมีอ่าลดความเสียหายที่มันได้รับนะครับ แล้วก็เดินครับผมค่อยๆล่อนะครับ กดท่า V ดันมอนออกครับผม แล้วก็ อ่า นี่นะครับ สำหรับใครที่กลัวแบบเอ้ยดูดเลือดไม่ทันนะครับ แล้วก็ค่อยๆไขรอท่า V เอานะครับ อ่า ตีไปอย่างนี้นะครับ cooldown ท่าก็ไวมากประมาณน่าจะ หกถึงเจ็ด วิได้นะครับ ก็วนไปอย่างนี้นะครับ สำหรับผู้เล่นนะครับผมมือใหม่หรือว่ามือเก่าอยู่แล้วที่มีของนะครับ ก็เอามาลองกันได้เป็นอีกตัวหนึ่งตัวละครหนึ่งที่ผมคิดว่าเอาไป solo dungeon หวานเจี๊ยบนะครับ มาลองดูนะครับ เดินมานะครับ อ่าบอสเหลืออยู่ สามแสนนะครับ แต่ว่าผมก็โดนสถานะไปก็จะทำให้ช้านิดนึงนะครับ โอเคมา ตึ๊ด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 นะครับ วิ่งหนีต่อนะครับ จังหวะนี้ก็อาจจะต้องวิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่า skill cooldown ไม่ทัน แล้วหลายคนอาจจะบอกว่า เอ้ย พี่ไม่ไม่ตีธรรมดาวะนะครับ ขี้เกียจไปรับ damage นะครับ พูดตามตรงเลยนะครับ อ่ะ นะครับ ก็จบไปที่ประมาณ สาม นาทีนะครับ สาม นาทีก็จบ boss rush นะครับ ต่อรอบนะครับ สำหรับใครที่อยากฟาร์มเงินนะครับ ผมอยากฟาร์มของใน boss rush ก็ มาลองดูกันได้นะครับ อ่า นะครับ ชิวๆนะครับ เท่าไหร่นะ สองนาที สาม นาทีนะครับผม เพราะว่ามัน ยี่สิบเจ็ด นาทีก็ประมาณ สาม นาทีนะครับ แล้วก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับ combo ของใหม่ของ โอส นะครับ ก็ ชอบแบบไหนก็แล้วแต่นะครับสำหรับบางคนที่แบบว่าอาจจะใช้เป็น Heroine Blessing บวกสิบกับ Tajador Belt บวกสิบอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมติว่าขี้เกียจเปลี่ยนของก็ใช้อันเก่าก็ได้นะครับผมถ้า เพราะว่า damage มันอาจจะไม่ได้ต่างกันมาก แต่สำหรับผมคือ โอส Head มัน มันดีกว่า ถ้ามันตีบวกเท่ากันเนี่ยมันดีกว่าแน่นอน แต่สำหรับใครที่แบบว่าขี้เกียจตีบวกใหม่ก็ใช้ของเก่าก็ได้ครับ เพราะว่าไม่ต้องไปเสียทรัพยากรเพิ่มนะครับ ก็ยังไงในคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าก็จะเป็นรีวิว เกียร์ใหม่ของ Pluto Terra นะครับ ก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ